ใดน้อ อยู่ฮอลแลนด์ สวัสดีค่ะพี่ออน สวัสดีจ้าน้องแพน เป็นจั่งใดน้อทางฮอลแลนด์
Ich bin mit den anderen Handwerkern
ฮอลแลนด์กับ
nach Mitternacht gesessen und hab getrunken.
เอ่อ เนเธอร์แลนด์อันเดียวกันบ่ฮึ มันอันเดียวกันบ่ แม่นอันเดียวกันบ่ เมื่อสองสามเดือนก่อนพี่ออนไปเนเธอร์แลนด์มา มันอันเดียวกันบ่ฮึ
Ich bin krank,
พี่ออนบ่แน่ใจ <laughs> พี่ออนไปแวบแวบแต่ว่าบ่ได้บ่ได้ไปโดนไปเฮ็ดงานนำแฟน
Absolut unheilbar.
ติดรถเขาไป
Manchmal kann ich nicht gescheit laufen.
ตอนแรกว่าสิไปถ่ายรูปกับประเทศนั่น อันอิหยังเกาะประเทศเนเธอร์แลนด์ ไปถ่ายป้ายมันแหน่ว่าได้มาฮอดแล้วจั่งซี้นะ ก็บ่บ่จอดรถให้พี่ออนถ่าย ซัง
Viele Junker hat's
เครียดให้เขาประมาณ เครียดให้เขาก็นั่งบ่ปากบ่จา เขาก็เลยถามพี่ออนว่า เธอจะ เธอจะ เอ่อ โกรธฉันกี่ชั่วโมงเพิ่นว่า <laughs> ให้เวลาเราโกรธอีกได เว้าหยอกกันล่ะ พี่ออนว่าสองชั่วโมง พี่ออนก็บ่เว้าบ่จานั่งรถไป